เอาละครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunover Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ไอ้เจ้าเวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์ เอออะไรนี่แหละครับ บิวหนึ่งนะครับสำหรับใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับโอเคมาเริ่มรีวิวกันดีกว่า นะครับ <coughs> ว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับโอเค มีก็เนี่ยรางพวกรางอะไรพวกนี้ครับ พวกรางแล้วก็ redstone นี่ก็สามารถวางได้แล้วนะครับ สำหรับ สิบสาม นะ โอเค แล้วก็ มีพวก redstone นี่พวกนี้ครับโอเคมาดูต่อครับมีอะไรบ้าง มีน่าจะมี พวกกระต่ายนั้นเชิญกระต่ายก็มีแล้วนะกระต่ายก็มีในเกมแล้วนะครับ คุณก็สามารถหามาปรุงยาได้แล้วนะครับ สำหรับกระต่าย <coughs> ไหนวะกระต่าย นี่ครับกระต่าย เนี่ยกระต่าย นะครับ โอเค <coughs> วันนี้เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับขออภัยโอเคแล้วมีอะไรเพิ่มมาอีกนะครับ ก็ กูไปไม่มีอะไรเพิ่มมาอีก อันนี้เราก็สามารถจะมาทำแบบนี้ได้เลยโอเคนี่ ปึ้ม พอวางแล้วปุ๊บมันจะมีแสงขึ้นมา โอเค คงรู้กันโอเคดูต่อดูต่อมีอะไรเพิ่มมาอีก อืมมีอะไรวะ อืม มีอะไรที่ภาคเก่าไม่มีวะ เข้า End เข้า The End ได้หรือเปล่า เออเข้าเข้า The End ได้ก็ดีนะ เออ The End ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะยังไม่มี Ender ตา Ender เปล่าหรือเข้าได้แล้ว เข้าได้ก็ดีนะมันไม่มีตา Ender โอเคมี Wither Skill ไม่รู้นะว่ามันจะสามารถเข้าได้หรือเปล่านะ ไอไอ The End นะแต่น่าจะสร้าง Wither ก็ไม่ได้ด้วยโอเค The End ก็เข้าไม่ได้เออก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าของที่มันเพิ่มมาก็คือมี redstone นะครับ redstone หรือเปล่านี่พวกนี้ด้วย พวกประตูพวกนี้ด้วย เนี่ยพวกประตูพวกนี้ด้วยสวยว่ะ <laughs> โอ้สวยนะครับดูดิ อืม เพิ่มมาก็มีแต่พวกนี้ครับ redstone พวกนี้ พวกนี้พวกนี้พวกนี้หมดเลย นับ snowball นี่ทางนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อะ อืม อืมอืม Golden apple enchant ก็ โอเคนะครับตอนนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับก็ผมขาดหายก็ผม รีวิวตรงไหนผิดพลาดไปก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ วันนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย